ติดนู่นแหละผมติดใต้ไปแล้ว ต้อง
เอาเร็ว
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาจับคนบ้าข้างบ้านนะครับ คืออารมณ์เขาชอบขึ้น แล้วก็เดินไปตามบ้านคนแล้วก็ไปรื้อของนะครับ ช่วงดึกๆจะทำการส่งเสียงดังแล้วก็ทำการเคาะบ้านนะครับ เขาได้ขาดการกินยาไปช่วงหนึ่ง แล้วพอกลับมากินยามันก็ไม่ได้ผล ก็เลยมีอาการขึ้นตามที่ได้เล่ามานะครับ เราจำเป็นต้องนำเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ปรับยาเพื่อมาใช้ชีวิตที่บ้านเป็นปกติ ผมและผู้ใหญ่บ้านได้หลอกล่อเขาออกมาหน้าบ้านเพื่อทำการจับ
ใส่อ่ะ
เอาแล้วใช้
ต้องมีตัวขอและเกาะอีกสิ
ใช้สายอะไร
แล้วขึ้นหม้อใหม่มันต้องติดนู่นแหละผมติดใต้ไปแล้ว ต้อง ต้อง ต้อง
เอา
ต้อง
เอาเร็ว ล็อกพี่จ๊อกพี่ต้อยลูกเร็วช่วยกันสิ
จับไป จับไป
ไปหาหมอพี่โกน จับแขน ไปจับขาจับขาโกนอยู่เฉยๆไม่เจ็บ
เอาไว้
ไปหาหมอ
เอาไว้ เอาไว้
ไปหาหมอไปหาหมอก่อนโกนไปหาหมอเด้อ ได้ปะน่ะ
เมื่อวันกูไป
เดี๋ยวนายมา
มึงต้องมาแป๊บบอก
แปลไหม
ตะกูลจะกินอะไร
เออ
กินกาแฟไหมน้องทิวถามดิ
กาแฟไหม
มึงทำไมกู
กาแฟไหม
เอ๊ะกระป๋องมันเดี๋ยวมันดิ้น
ฮะ
กินกาแฟ
เมื่ออยู่โคราช
กินกาแฟ
เมื่ออยู่โคราช
อยู่โคราช
ไม่กูไหมอ่ะ
เออก็รู้แล้วไขไขไขเดี๋ยวไขให้รอจ๊อกก็โทรแล้วน่ะคุณ
อ้าว เออ
รักษาที่เคยกินน่ะวิตามินน่ะ
อ่าไม่มียาอะไรอ่ะ
วิตามินน่ะวิตามินที่กินน่ะ
และตอนนี้ก็รอรถคุณตำรวจกับรถ ambulance มารับนะครับ และนี่คุณตำรวจกับรถ ambulance ก็มาแล้วนะครับผม เอาจริง ๆ คือผมสงสารเขามากนะครับ ผมอยากให้เขากลับมาเป็นปกติโดยเร็วนะครับ ทางคุณหมอนะครับ ก็ฝากดูแลตระกูลด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตระกูลหายเร็วๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ